นะครับหรือวิกฤตมหาวิกฤตมานะครับซึ่งเป็นรัฐบาลเดียวในรอบ สามสิบ ปีนะที่เมื่อเผชิญปัญหาวิกฤตเราสามารถผ่านพ้นมาได้วันนี้เรามีสภาพที่แข็งแรงพอ ถือว่าพอสมควรนะครับในสถานะการเงินต่างๆแต่วิกฤตมันยังไม่หมดมันยังต้องมีต่อไปแต่เราคิดว่าเรามีความเข้มแข็งที่เพียงพอที่จะรับในสิ่งเหล่านี้ได้และเราเตรียมพร้อมในการที่จะรุกด้วยทำไมถึงจึงต้องมีทีมเศรษฐกิจเชิงรุกอย่างหม่อมหลวงชโยธิตเนี่ยซึ่งได้ใช้ช่วงเวลาในตลอดเวลาสองปีที่ผ่านมาเนี่ยได้ทำงานล่วงหน้าไปแล้วนะครับหลายคนบอกว่าเราไม่ได้ไปสื่อสารกับต่างประเทศเลยหม่อมหลวงชโยธิตใช้เวลาเหล่านี้ เจ็ดร้อยกว่าวันเนี่ยนะครับได้ไปประสานงานกับทางทูตในช่วงโควิดก็คือเอกอัครราชทูตในประเทศไทยทั้งหมดนะครับแล้วก็ในช่วงที่
สภาหอการค้า
เดินสภาหอการค้าแล้วก็เดินหน้าออกต่างประเทศไปบ้างแล้วในระดับหนึ่งก็มันก็แสดงออกมาอย่างชัดเจนว่าในปี หกห้า เนี่ยยอดการขอส่งเสริมการลงทุนของประเทศไทยมันสูงขึ้นมา สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็เชื่อว่ามันจะสูงขึ้นมาอีกนะครับในขณะที่ในฝั่งของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะผู้นำเนี่ยก็ยังไม่ได้ไม่ได้หยุดนะครับหยุดที่จะเดินหน้าต่อและจะทำต่อในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานและระบบนิเวศนะครับส่วนปัญหาเรื่องเดิมๆเรื่องที่ค้างมาปัญหาหนี้ครัวเรือนต่างๆก็จะมีทีมที่จะมาแก้ไขซึ่งผมเองก็พร้อมที่จะดูแลเรื่องนี้ต่อไปในฐานะที่ ถ้ามีโอกาสนะครับในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการแก้ไขหนี้ภาคครัวเรือนเนี่ยนะครับซึ่งแนวทางแก้ไขมีหมดแล้วไว้วันหลังก็มาเล่าให้พวกสื่อมวลชนได้รับฟังนะครับมีความคืบหน้าไปอย่างมาก นะตรงนี้แต่ว่าสำคัญที่สุดคือการหารายได้ นะครับ หารายได้ที่จะมาทำให้ประเทศไทยเนี่ยนะครับเอ่อเป็นที่น่าสนใจของการลงทุนเข้ามาทั้งลงทุนทั้งอยู่อาศัยแล้วก็มาประกอบธุรกิจในประเทศไทยอย่างถูกกฎหมายนะตรงนี้หม่อมหลวงชโยธิตทำมาตลอดสองปีว่าไม่ต้องไปเริ่มใหม่นะครับไม่ต้องไป อะไรอ่ะพูดถึงว่าต้องไปทำนู่นทำนี่ทำแล้วนะครับและจะทำต่อนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ครับแต่รอบหน้า เราจะให้เพิ่มเรื่องถุงเงินนะครับจะเน้น เอส เอ็ม อี จะเน้นคนตัวเล็ก ถุงเงินตอนนี้ในภายใต้คนละครึ่งมีเพียงประมาณหนึ่งล้านราย เราอยากให้มีมากกว่านั้นเป็นห้าล้านรายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะม
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะมองว่าทีมเศรษฐกิจของรวมไทยสร้างชาตินี่ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดหรือว่าดีมทีมที่สุดไหมคะเมื่อเทียบกับคู่แข่ง
ผมผมไม่ได้ไปเทียบกับใคร <laughs> ผมจะทำให้ดีที่สุดผมคิดว่าทางหม่อมหลวงชโยธิตเนี่ยแหละคือกำลังสำคัญในระหว่างที่ผมทางทางทีมที่ปรึกษาอย่างผมอย่างท่านไตรรงค์ท่านอะไรต่างๆเนี่ยพยายามทำบ้าน ให้ดีที่สุดทำประเทศไทยให้พร้อมที่สุด นะครับถนนหนทางพร้อมประตูสู่ภูมิภาคพร้อมอะไรทุกอย่างพร้อมแล้วเนี่ยนะครับระเบียงเศรษฐกิจใหม่ อี อี ซี แล้วก็จะมีใหม่อีกสี่ภาคเนี่ยเตรียมไว้ให้หมดเลยเนี่ย เขาเองเนี่ยตลอดระยะเวลาสองปีเนี่ย เขาได้ไปติดต่อดึงดูดใครมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพื่อเราจะได้นะครับผลได้ส่วนเขาเรียกรายได้จากสิ่งเราที่เราได้ลงทุนในเรื่องการปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมโครงสร้างพื้นฐานของเราสักทีหนึ่งแล้วมันกำลังจะเกิด ไอ้ที่ผมมาอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะว่า เออ
ไม่ทำไมถึงตัดสินใจมาลงเล่นการเมือง
นะ เออนั่นนะแปลกไหมงงไหมกู
เราทำไมเออทำไมตัดสินใจ
เออภรรยายังถามเหมือนกันนะ
ทำไมถึงตัดสินใจมาเล่นการเมือง
เออภรรยายังถามคืออย่างนี้ฮะเรื่องของเรื่องก็คือว่า
เออ
ก็เป็นแรงบันดาลใจอะแหละของทางทีมเชิงรุกเขา นะฮะไว้คุยกับท่านหม่อมหลวงชโยธิตดูก็ได้ นะครับว่า อ๋อมันสนามมันเป็นสนามแรกและสนามสุดท้ายแล้วล่ะครับด้วยวัยขนาดนี้แต่ว่าผมมาสนับสนุนเขานะครับเพราะว่ากำลังไอ้ไอ้ที่เราวางรากฐานทุกอย่างเตรียมไว้ระบบนิเวศเนี่ย เราเห็นนะฮะ เราเห็นแล้วว่าเออมันก็มันมันมันดีอ่ะเหมือนเหมือนเราคิดว่าบ้านเมืองเราดีอ่ะมันน่าจะมีอะไรที่ดีกว่ามีอะไรที่เป็นเจเนเรตรายได้ได้มากกว่านี้แล้วเขาไปทำกันบ้านมาละ เขาทำกันบ้านมาสองปีกว่าเดี๋ยวถามท่านได้นะครับทั้งทีมเนี่ยเด็กรุ่นนี้นะครับเขาทำทำกันบ้านมาเนี่ยแล้วเขาก็ทำทุกอย่างอุตสาหกรรมสร้างสรรค์เขาก็ไปดึงดูดมาแล้วโอ้ยมันจะมีอีกหลายเรื่องที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทย
แปลว่าหม่อมหลวงชโยธิตเป็นคนชวนท่านมา
ไม่ผมก็นั่งคุยกันมันก็เหมือนพี่น้องอยู่แล้วเราทำงานร่วมกันมานานแล้วนะครับก็เขาในเมื่อเขาบอกว่ามันมีโอกาสขนาดนี้เราก็มาช่วยสานต่อให้มันเสร็จอะนะครับมันใช้เวลาไม่นานแล้วครับเพราะว่ามันใช้เวลาอีกปีสองปีเนี่ยแหละผมคิดว่าประเทศไทยมันจะได้คุ้มค่าไงคุ้มค่ากับการที่เราจะพิสูจน์ให้โลกเห็นว่านอกจากเราผ่านวิกฤตมาแล้วเราไม่กลับไปสู่ที่เดิมเราจะดีกว่าเดิม
พรรคการเมือง
นะครับเรื่องพลังงานสะอาดเรื่องอะไรต่างๆนี่ที่รัฐเอ่อไม่ใช่รัฐบาลที่เออนะที่ได้ทำมาเนี่ยนะมันเป็นที่ยอมรับของสากลเขาบอกเข้าไปนี่การตอบรับมันสูงมาก แล้วเราจะไม่ทำต่อหรือ นะครับ
ท่านนายกเอ่ยปากชวนอะไรบ้างให้
ใครนะ
ท่านนายกเอ่ยปากชวน
อ๋อท่านนายกท่านก็ถามบอกจะมีอะไรช่วยได้ผมบอกผมช่วยได้อยู่แล้วแต่ใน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 ความรู้สึกแรกก็คือก็มาเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นอะไรก็ได้นะครับหลังจากนั้นแต่ว่าในเมื่อมันจะต้องลงมาเพื่อให้เกิดความชัดเจนนะครับก็ก็ให้เกิดความชัดเจนอยากให้ความชัดเจนเหล่านี้ไปส่งถึงประชาชนนะครับได้ตัดสินใจว่ามันประเทศไทยเรามีทางเลือกตรงนี้แล้วนะ เราใช้ทำต่อดีกว่าอย่าไปทำใหม่คิดไกลอะไรไปนั้นเลยนะครับของเดิมสะพานมันจะเหลืออีกแค่สะพานจะสร้างข้าม Trouble Water มาแล้วเนี่ยนะครับ ทำไมเราไม่ทำแล้วมันไม่ใช่สะพานไม้นะที่เขาทำข้ามไอ้ Trouble Water หรือไอ้ไอ้วิกฤตเนี่ยมันเตรียมกันไว้เนี่ยมันมันไม่ใช่สะพานไม้มันเป็นสะพานคอนกรีตคอนกรีตอย่างดีทำอย่างไรให้มีรถมาวิ่งทำอย่างไรให้มันได้ประโยชน์ต่อสังคมต่อเศรษฐกิจในประเทศไทย
ตอนนี้ตำแหน่ง ทางเป็นทางการในพรรคก็คือเป็นประธานนโยบายเศรษฐกิจ
ก็ยังยังจะเรียกอะไรผมนายกท่านเป็นประธานยุทธศาสตร์อ่ะมันจะประธานเยอะเลยนะครับผมก็อยู่ในคณะกรรมการนั่นแหละนะครับแต่ว่าทางหม่อมหลวงชโยธิตเนี่ยจะเป็นทีมหลักในเรื่องของทีมเศรษฐกิจเชิงรุก
การ
นะครับเน้นเรื่องเชิงรุกเพราะว่าไอ้สิ่งที่ทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ก็อย่างที่บอกมันจะเสร็จอยู่แล้วนะสะพาน คอนกรีตเนี่ยที่จะข้ามไอ้ trouble water ของเราเนี่ยนะครับแล้วท่านไปดูนะรัฐบาลกี่รัฐบาลก็แล้วแต่เนี่ยนะครับที่เผชิญวิกฤตณเวลานั้นๆท่านไปดู สี่สิบ ผมผ่านมาหมดแล้ว สี่สิบ ผมก็ผ่านมาแล้ว ห้าสิบสี่ ผมก็ผ่านมาแล้วไปนั่งไล่ดูว่ามีรัฐบาลไหนเดินข้าม วิกฤตนั้นได้บ้าง
แล้วจะสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนยังไงครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนกลุ่มหนึ่งก็มองว่า
นะครับ
คือเรื่องของเศรษฐกิจมันไปไม่รอดแล้วท่านวันนี้จะท่านจะสร้างความมั่นใจให้ประชาชน
ประชาชนกลุ่มไหนฮะที่บอกไปไม่รอด
แน่นอนครับว่ามีกระแสออกมาแน่นอน
มันก็เป็นกระแสฮะที่ทาง มันก็จะต้องมีตลอดเวลานะครับประชากรสี่สิบแต่ถามว่าถามทุกท่านว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมไหมดีขึ้นเมื่อปีหกสามไหมดีขึ้นกับการที่เราเจอวิกฤตครั้งแรกไหม นะครับ ลองถามทุกท่านดูวันนี้รถติดแล้ววันนี้การเคลื่อนไหวการค้าขายเริ่มดีขึ้นไหมดีขึ้นหรือเปล่าต้องถาม และเขาตัดสินใจเองนะครับแต่ผมอยากจะบอกว่า สี่สิบ รัฐบาลที่อยู่ในปี สี่สิบ รัฐบาลที่อยู่ใน ห้าสิบสี่ นะครับท่านเดินข้ามผ่านตรงนั้นได้หรือเปล่า นะครับขอบคุณครับ